สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ วันนี้นะคะมาทำคลิปรีวิวนะคะ เสื้องานชุดสั่งตัดนะคะ จากคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ กราบขอบขอบคุณคุณแม่มากนะคะ ที่อนุญาตให้รีวิวด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะผ้าจะเป็นผ้าบุหงานะคะ เป็นบุหงาเกาหลีแท้นะคะ จะเห็นว่าดอกนะคะจะดอกจะลอยคมชัดนะคะ ดอกจะลอยนูนขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็มีเลื่อมด้วยนะคะ ตัวนี้คุณแม่สั่งตัดเป็นงานทั้งชุดเลยค่ะ สวยหรูมากๆนะคะ กับกระโปรงทรงหางปลานะคะ ที่ด้านในนะคะ ด้านในเราจะใช้เป็นผ้าซาตินนะคะ เนื้อดีมากนะคะ แล้วก็อัดกาวทั้งชุดนะคะ ทั้งเสื้อและกระโปรงนะคะ ตัวนี้จะให้ความเงางาม คือของจริงเนี่ยผ้าจะเงางามมากๆเลยนะคะ บวกกับเลื่อมที่ระยิบระยับด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวหัวเป็ดค่ะ เขียวสวยมากนะคะ ด้านในนะคะ อย่างที่บอกคือด้านในงานของเราจะรองด้วยผ้าตะข่ายให้ทั้งตัวนะคะ ก็คือป้องกันการระคายเคืองผิวนะคะ แล้วก็เพื่อความเฟิร์มของตัวเนื้อผ้าด้วยนะคะ ของตัวชิ้นงานด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอตั้งนะคะ จะเป็นคออกตั้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชิ้นหน้านะคะ ที่คลุมมาแบบนี้นะคะ ด้านในเป็นแขนกระบอกยาวค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจลายผ้าตัวนี้นะคะ ยังมีผ้า ยังมีสีให้เลือกนะคะ ยังมีสีให้เลือกอีกเยอะนะคะ จะรับเฉพาะเสื้อก็ได้ หรือรับเฉพาะกระโปรงก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเสื้อลูกไม้แล้วก็กระโปรงเป็นผ้าสีพื้นก็ได้นะคะ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ พวกนี้จะเป็นงาน pre-order ที่เป็นสั่งตัดพิเศษโดยเฉพาะนะคะ จะไม่ได้ทำมาขายนะนะคะ เนี่ยให้ดูมุมข้างๆนะคะ คือน้องจะดอกแบบดอกนูนลอยมากนะคะ สีจริงจะแบบว่าเป็นเขียวหัวเป็ด เขียวจะสว่างนะ อันนี้น้องส้มถ่ายตอนกลางคืนนะคะ เหมาะมากก็เป็นแบบแม่เจ้าภาพอะไรใดๆนะคะ แม่เหมาะจริงๆสวยมากนะคะ ราคาอยากจะบอกว่าไม่แพงเลย ไม่แพงเลย คือแบบ อันนี้น้ำส้มยังไม่ได้ถามแม่นะว่ากี่บาท แต่คือรู้มาคร่าวๆ คือแบบไซส์นะคะ ขึ้นอยู่กับไซส์นะ ไซส์เล็กเนี้ยประมาณไม่ ไม่ ไม่เกินทั้งชุดนะ ไม่เกิน ห้าพัน คือถูกมาก ถูกมากจริงๆ ปกติคือแบบเสื้อลูกไม้ระดับนี้คือเฉพาะเสื้อก็เกิน ห้าพัน ไปแล้วนะคะ อันนี้คือได้ทั้งชุดเลย ไม่เกินนั้นสำหรับไซส์เล็กนะ อันนี้คุณแม่ไซส์เล็ก ไซส์แค่อก สามหก สามแปด นะคะ ผ้า เอ่อ ราคาชุดจะขึ้นอยู่กับไซส์นะคะ เนื่องจากผ้าจะต้องใช้ปริมาณที่เยอะขึ้นนะคะ ไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ตัดได้หมดนะคะ คุยราคากันเข้ามาอีกทีนึงนะคะ ว่าแต่ละไซส์ราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็กค่ะ เป็นไซส์เล็กนะคะ ก็จบรีวิวสั้นๆแค่นี้นะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ